คือมือเรามันแบบกึบโอ้ โอ้ what ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่น Minecraft โลกนี้มีแต่ทะเลกันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาทำเรือดำน้ำกันโอเคป่ะฮะ คือถามว่ามันเป็นเรือดำน้ำไหม มันก็ไม่เชิงเรือดำน้ำนะฮะ มันเป็นยานพาหนะใต้มหาสมุทรดีกว่าฮะ คือเวลาเราจะเดินทางจากจุดนี้ไปจุดหนึ่งหรือจุดไหนก็ตามเนี่ยฮะ มันจะค่อนข้างลำบากถูกต้องป่ะฮะ คือหนึ่งเลยฮะ เราว่ายน้ำเนี่ยฮะมันช้าถูกต้องป่ะฮะ อันที่สองเลยก็คือเราจะไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้ คือเราก็มีอุปกรณ์ชุดดำน้ำดีๆเหมือนกันนั่นแหละฮะ แต่ว่ามันก็มันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรโอเคป่ะฮะทำไมเราไม่ทำยานพาหนะล่ะใช่ไหมทำไมเราไม่ทำเรือดำน้ำใช่ป่ะเออ ซึ่งเรือดำน้ำฮะถามว่าทำยากหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจฮะ เรามาเริ่มดูเลยละกันฮะ ซึ่ง quest เรือดำน้ำเนี่ยฮะมันจะอยู่ในอันนี้ฮะ Traveling the Deep โอเคป่ะฮะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราทำเสร็จเนี่ยฮะ เรามีโอกาสได้กุญแจเพิ่มเติมด้วยครับอู้ กุญแจก็คือเราสามารถขยายฐาน อ้าวเฮ้ยแป๊บหนึงนะฮะเจ็บเจ็บนี่ฮะ ถ้าเกิดสมมุติเราทำเสร็จเห็นป่ะฮะ เราจะได้กุญแจมาอีกหนึ่งดอกฮะ ซึ่งกุญแจนี้ฮะ เราก็สามารถขยายได้ <laughs> เราสามารถขยายฐานทัพเราได้ฮะ เราจะขยายไปด้านไหนดี ตัวอะไรอะตัวอะไรอะเมื่อกี้เห็นป่ะ ตัวอะไรมันเหมือน phantom เลย แต่เวอร์ชันนี้มันไม่มี phantom ป่ะ เออ มันตัวอะไรไม่รู้นะ ผมตาถั่วดูไม่ทันฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่กันฮะ เราจะขยายฐานทัพของเราไปด้านนี้โอเคป่ะฮะ ถ้าเกิดสมมุติเราทำเสร็จนะฮะ มา เรามาเริ่มดูเลยแล้วกันฮะ อันดับแรกฮะ เราจะต้องการอุปกรณ์ที่เรียกว่า hang glider ฮะ ก็คือเหมือนแบบอุปกรณ์ช่วยล่อนนั่นเองฮะ แต่ว่านะ เราจะมาล่อนในมหาสมุทรฮะ โอเค วิธีการทำก็คือใช้แผ่นอลูมิเนียม ง่ายจะตายฮะ แผ่นอลูมิเนียมใช่ไหมฮะ ต้องรบกวนคุณหนูของเรานะฮะ เรามีอลูมิเนียมปะนะฮะ A L U นะฮะ อลูมิเนียมอ่าฮะมีด้วยฮะ เราต้องการกี่อันฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต้องการเจ็ดอันใช่ไหมโอเคเจ็ดอันเราก็เอามาให้หนูของเราเจ็ดอันเหมือนเดิมฮะ ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ เออตื้อตื้อสาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค คุณหนูครับ ฝากด้วยนะนะ เราเป็นแมวเราก็จะแบบใช้แรงงานหนูนะฮะ เหมือนเดิมเนาะ หนูตัวเล็กๆ น่ารัก กุ๊บกิ๊บกุ๊บปิ๊บฟุตฟิตฟุตฟิต และการ craft ไอ้เจ้า hang glider อันนี้เนี่ยฮะ มันจะต้องใช้น้ำอะไรเนี่ยฮะ melt solder ก็คือ อ๋อรู้แล้ว ไอ้เจ้า solder ก็คืออะไรนะ ตัวบัตรเกียร์ เออ นั่นแหละฮะ มันคือสารชนิดหนึ่งฮะ เรามีฮะ solder S O L D E R ฮะแน่นี่ฮะ เรามีอันนี้พอดีพอดีนะฮะ คือถังอันนี้ฮะ เราได้มาฟรี มันจะต้องใช้โต๊ะ Engineer Workshop ใช่ไหมโอเค นี่ฮะ เอาน้ำใส่เข้าไปในนี้ อ่าฮะคุณหนูครับ เร็วๆหน่อยสิครับท่านผู้ชม อ๋อ ขอบคุณครับคุณหนู โอ้โห น่ารักมากเลย ได้มาแล้ว อ่าฮะนะฮะ ขอบคุณหมูคุณหนูนะครับ กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะ หนูเชฟของเรานะฮะ ตอนนี้คือ โอ้โห item เยอะมากเลย ผมขอโยนไอ้นี่ทิ้งหน่อยแล้วกันนะ มี เอ่อ อะไรนะ พลาสติกนะฮะ โยนทิ้งไปหน่อยแล้วกัน คือมัน อ่ะ เก็บไว้ก็ได้ คือมันก็เสียดายป่ะเออคือถามว่าพลาสติกอันนี้มันสามารถทำอะไรได้มันก็สามารถทำท่อสำหรับขนส่งหนูได้เข้าใจไหมแต่คำถามคือเราจะส่งหนูไปไหนล่ะพื้นที่เราก็แคบอยู่แค่นี้ใช่ไหมไม่รู้จะส่งไปไหนอะใช่ป่ะฮะเปลืองพื้นที่มากเลยฮะโอเคเรามาทำเครื่องร่อนเลยแล้วกันฮะถามว่ามันคือเครื่องร่อนไหมก็ไม่เชิงหรอกโอเคฮะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เย้ยมันทำยังไงนะอีกแล้วมันทำยังไงนะอ๋อมันทำแบบนี้อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราก็วางแบบนี้บืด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 เดี๋ยวนะมันต้องใช้แผ่นดิแล้วผมเอาอลูมิเนียมมาทำเพื่อ <laughs> หมื่นหนูคงบอกว่าแบบนี่อุตส่าห์ทำแผ่นให้โถไม่ยอมเอาไปตุดหมึกอ่ะขอโทษครับคุณหนูขอโทษครับแมวผิดไปแล้วนะฮะแมวพูดมากด้วยนะฮะโอเคฮะเราก็ทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อ่ะทำไมทำไม่ได้อ่ายาเราทำอะไรผิดทำอะไรผิดอ๋อมันจะต้องมีเครื่องมืออันนี้นี่ฮะเรามีเครื่องมือครับฟ้าบเรียบร้อยอ้าวทำไมใส่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวๆ what the mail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  อ๋อเราจะต้องมีไอ้เจ้าเครื่องอันนี้ฮะเครื่องบัดกีเออโอเคฮะเราก็ทำเครื่องบัดกีแบบนี้อ่าฮะทำมาสักประมาณเท่านี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราใช้ค่อนข้างเยอะมากอันเนี้ยมันเป็นเครื่องบัดกีคือถ้าเกิดสมมติใครที่ได้เรียนพวกสายสายสายอะไรนะสายอาชีพนะฮะหรือถ้าเกิดใครที่ได้เรียนพวกวิศวะเนี่ยฮะจะได้ลองบัดกีวงจรนะฮะผมได้เคยลองบัดกีวงจรเรียบร้อยแล้วฮะเหม็นมาก <laughs> มันจะมีพวกตะกงตะกัวอะไรเงี้ยเหม็นมากนะฮะคือเวลาบัดกีทีนี่แบบเออเมาตะกัว <laughs> เมาตะกัวแล้วทำไงครับดมยาดมครับ <sighs> ชื่นใจ peppermint feel นะฮะหอมดีฮะเขาไม่ได้จ่ายฮะผมซื้อมาเอง โอเคครับได้เครื่องตะกั่วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ได้เครื่องตะกั่วไว้ได้ไอ้นี่เรียบร้อยแล้วโอเคครับแหมสงสัยจะมึนมากไปหน่อยฮะโอเครับของรางวัลอ่าฮะ What out there ตรงนั้นมันคืออะไรไม่รู้ครับรับเงินเพิ่มเติมอุปกรณ์นี้เฮ้ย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 มันคลิกขวาได้เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวคลิกขวาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮัลโหลฮัลโหลแป๊บนึงนะเราสามารถใส่ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมอันนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วมันเหมือนมันจะคลิกขวาได้เห็นป่ะฮะคือมือเรามันแบบกึบโอ้ โอ้โห what เฮ้ย ดูโอ้โหโคตรเทพโอ้โอ้ นอ เฮ้ยตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ยไม่ก็ตอนแรกคือแบบงงแบบเอ๊ะคลิกขวาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นฮะคลิกขวาเอ๊ะเอ๊ะไม่มีอะไรนี่สักพักหนึ่งพอกด เอฟ ห้า ปุ๊บอ๋อ สุดยอดโอ้เย่โอ้ถ้าเกิดมันมีใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยอะนะแต่ว่าเสียดายเนาะมันเป็น Minecraft mod นะฮะคือถ้าเป็น Minecraft ธรรมดาเนี่ยเราก็มีปีกอีเลท่าแล้วใช่ป่ะล่ะดังนั้นก็แบบโอ้ เฮ้ยมันน่าสนใจอะเอาเอาออกไงนะเอาออกแบบนี้อ่าฮะโอเคครับพอครับคือคือมันตื่นเต้นจริงฮะไม่ได้เสแสร้งเลยคือแบบมันน่าตื่นเต้นจริงโอเคเราต้องการแผ่นอะไรอีกฮะเราต้องการแผ่น steel แล้วก็ต้องการแผ่น invar นะฮะซึ่งแผ่น steel เรามี steel เรามีอาจ้าฮัลโหลสวัสดีครับเอ๊ผมเป็นอะไรของผมเนี่ย <laughs> สงสัยดมยาดมแล้วแบบจะคึกขนองนะฮะยาดมหาย <laughs> Peppermint Field หอมดีนะฮะโป๊ยเซียนผมก็ดมแต่เอาจริงผมชอบกลิ่น Peppermint Field มากกว่านะฮะนะฮะถ้าสปอนเซอร์ได้ยินก็อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ผมโยนแล้วมันหลุดไปวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะตึ๊ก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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อยังปกติดีนะฮะถ้าสปอนเซอร์ได้ยินนะฮะสปอนเซอร์ผมด้วยนะฮะส่งมาที่บ้านผมสักยี่สิบอันนะฮะจะดมให้จมูกพังเลย อ้าวลืมเปิดฝา ดมยาดมแล้วลืมเลยจะทำอะไรนะจะทำอะไรจะทำอะไรอ๋อ steel S T E L L โอเคฮะเรามี steel เหล็กอยู่นะฮะจัดไปแล้วมันต้องการ invar ด้วยนะฮะ เย็นจมูกจังเลย invar นะคือคนธรรมดาเขาไม่ดมยาดมกันอย่างนี้นะอันนี้มันดมเยอะเกินไปโอเคเราได้ invar มาสามแผ่นอ่ะฮะเราต้องการแผ่น steel เก้าแผ่นใช่ไหมฮะซึ่งเราไปทำแป๊บหนึ่งฮะเก้าแผ่นนะปั๊บปั๊บปั๊บห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะฮะเราก็จะเอาเหล็กอันนี้นะฮะมาให้คุณหนูของเราเหมือนเดิมนะคุณหนูเชฟเชฟครับฝากทำแผ่นด้วยเอ้ยขอบคุณมากครับคุณหนูครับ ต่อไปฮะก็คือแผ่น invar แผ่น invar นี่ใช้เยอะมากเลย invar สามารถทำได้โดยการเอ่อสามารถทำได้โดยการเออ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 เอทำไงฮะอ๋อนี่ไงฮะใช้ iron กับนิกเกิลมาผสมกันอู้ง่ายเลยโอเคเรามีเหล็กฮะเปิดเรามีนิกเกิลอ่ะฮะโอ้โหมันช่างง่ายอะไรขนาดนี้ฮะมันต้องผสมสัดส่วนยังไงนะผมลืมแหมความจำสั้นเหลือเกินก็คือใช้เหล็กสองอันแล้วก็นิกเกิลเท่านี้โอเคนี่ฮะใช้เตาอันนี้เลยครับ kiln นะฮะตอนแรกผมไปอ่านเป็นคลินคิลินนะฮะอ่านผิดนะฮะขอโทษก็อู้เริ่มจากใส่อันนี้เข้าไปเท่าไหร่นะเป็นสองใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้หนึ่งอ่ะฮะปึ๊บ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 โอเคฮะแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปฮะเชื้อเพลิงก็เอาเป็นไม้แล้วกันนะฮะเรามีไม้เยอะมากนะฮะใส่เป็นไม้ อ่าใช้เป็น ใช้เป็นไม้ไปเถอะฮะเพราะอะไรฮะมันรกโอเคป่ะฮะคือไม้แบบเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วอะฮะบางคนอาจจะบอกว่าแบบทำไมไม่ใช้ถ่านล่ะคือถ่านมันมันมีประโยชน์อะเข้าใจไหมถ่านมันเอาไปใช้ทำฟองทำไฟอะไรได้แต่ตอนนี้คือไม้มันเยอะมากเอาดิไม้เยอะขนาดไหนอะคือมันเต็มกล่องจนผมไม่รู้จะไปไว้ไหนแล้วเนี่ยเนี่ย string ก็เยอะมากฮะผมขอโยนทิ้งแป๊บหนึ่งนะทุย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 นะเยอะเกินไปคือตอนแรกมันก็แบบเอ้ยอยากได้ string เยอะๆใช่ไหมตอนเนี้ยเยอะเกินไปนี่อีกเหมือนกันฮะโอ้โหทุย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 บางคนบอก string โหพี่โยนทิ้งทำไมเอามาทำไอ้เจ้าแบบที่ดักจับขยะตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมที่ดักจับขยะผมก็ทำไปจนเยอะจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะนี่ฮะดูฟึบนะฮะเอาอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลตะแกรงดักจับขยะผมเอาไปไว้ไหนอ่าอยู่นี่เองฮะโอเคฮะเอาออกมาเท่านี้เห็นป่ะมีตั้งเยอะแยะโอ้โหจะทำจะเก็บไว้ทำไมตั้งเยอะล่ะใช่ไหมฮะนี่ฮะใส่เข้าไปแวบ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 เสร็จแล้วโอเคฮะเราก็ได้ invar มาเก้าอันอ่าไม่พออ่ะโอเคฮะทำเพิ่มเรียบร้อยฮะรบกวนคุณหนูอีกเหมือนเดิมนะฮะรบกวนด้วยนะครับคุณหนูครับเงีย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 บเชฟเร็วๆเออนั่นแหละรบกวนคุณหนูด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะหลังจากที่ว่าเราทำแผ่นอันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีติวฮะ โอเคครับ เราได้แผ่นมาครบถ้วนเรียบร้อยอ้าวแผ่น steel ผมไปไว้ไหนเนี่ย เอาอีกแล้วความซวยมาอีกแล้วผมจำไม่ได้ว่าผมเอาแผ่น steel ไปเก็บไว้ไหน เฮ้เฮ้เฮ้ซวยแล้วเมื่อกี้เราเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ย plate plate ไอ้ เก็บของไม่เป็นระเบียบเอาซะเลยแผ่น steel อยู่นี่ครับโอเคครับแหมตาถั่วจริงๆเลยครับรับของรางวัลอ่าฮะเอ protection นะฮะได้กระจกอันนี้มาอีกอ่ะก็ดีโอเคฮะ quest ต่อไปคือเขาให้เราทำอะไรคืออย่าลืมนะฮะถ้าเกิดสมมติเราทำ quest ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะได้เรือดำน้ำนะฮะจะเรียกว่าเรือดำน้ำหรือจะเรียกว่าเครื่องร่อนใต้น้ำก็ได้นะฮะแล้วแต่ quest ต่อไปฮะนั่นก็คือเครื่องอะไรเนี่ยฮะ Machine Controller โอเคฮะวิธีการ craft โอ้โหเห็นแล้วตกใจนี่อะไรเนี่ย Modulanium แร่อะไรไม่รู้นะ Modulanium Modulanium เอ่อใช้ block of โอ้นี่บล็อกอะไรเนี่ยฮะนี่มันคือ แร่อะไรเนี่ยตายเลี้ยวแร่อะไรเนี่ยอ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วฮะ <laughs> มันคือแร่ constantan เอ๊ะทำไมมันชื่อคุณคุณนะเนี่ยมันเหมือนผมเจอในวิชาเคมี constantan เดี๋ยวมันคือศัพท์อะไรเนาะ โอเคฮะมันคือแร่อะไรผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันฮะวิธีการทำคือยังไงฮะวิธีการทำก็คือเราจะต้องนี่ฮะต้องโยนบล็อก constantan นะฮะเข้าไปในน้ำ redstone นั่นเองฮะซึ่งน้ำ redstone สามารถทำได้โดยการแป๊บหนึ่งนะใช้อ๋อโอเคฮะซึ่งน้ำ redstone สามารถทำได้โดยการโยนบล็อก redstone ฮะเข้าไปในน้ำสะอาดนั่นเองฮะไม่มีปัญหาฮะเราไปทำแป๊บหนึ่งฮะเรามี redstone จำนวนมากมายฮะนี่เลยครับ redstone ว้าบฮะเอามาอัดบล็อกสักนิดนึงอ่าฮะซึ่งนี่ฮะน้ำสะอาดเรามีตรงนี้ฮะเราก็จะโยนไปตรงนี้อ่าแล้วก็โยนเข้าไปตรง นี้โอ้เย่แล้ววิธีการทำแร่ constantan เนี่ยฮะแบบเป็นชื่อแร่ที่แบบติดปากมากเลยฮะก็คือเอา copper กับนิกเกิลมาโซเดียมมาคอมกันในเตา kiln อันนี้นะก็ไม่ได้ยากอะไรเราก็จะเอา copper ใส่เข้ามาในนี้นะฮะแล้วก็นิกเกิลใส่เข้ามาในนี้อ่าฮะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตปิ้งแร่ตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคป่ะครับเหมือนเดิมเลยละกันฮะสูตรเดิมของเราฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคยอดเยี่ยมฮะแล้วหลังจากนั้นฮะรู้สึกว่าเราจะต้องเอาไอ้เจ้า constantan เนี่ยฮะมาอัดบล็อกแบบนี้เอ่อฮะแป๊บหนึ่งนะมันขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยโอเคฮะเราเอาบล็อก constantan นะฮะเอาปึ๊บปึ๊บเนี่ยฮะเราเอาบล็อกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไปโยนลงในน้ำ redstone เหมือนเดิมที่เราได้ทำกันเอาไว้นั่นเองฮะซึ่งน้ำ redstone ก็เอ๊ะเอ๊ะเอาขึ้นขึ้นผิดตึกขอโทษฮะ <laughs> มันต้องขึ้นตึกนี้แหมมันมีหลายตึกแหมพูดซะแบบเป็นตึกเลยเนาะฮะคือเราขึ้นผิดหอนะฮะโอเคฮะมาตรงนี้โยนไปแบบนี้แล้วก็แบบนี้โอ้เย่ได้แร่ modulanium เรียบร้อยฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแร่อะไรนะแต่เวลาคำศัพท์ที่ว่ามาลงท้ายด้วยเนียมเนียมเอี่ยมเอี่ยมมันมักจะเป็นวิทยาศาสตร์เสมอนะฮะไม่วิทยาศาสตร์ก็เคมีนั่นแหละซึ่งผมเป็นคนที่แบบยี่เคมีเกลียดเคมีมากเปล่าเราก็เรียนได้แหละแต่คือแบบ <laughs> คือแบบเคมีแบบโอ้ยเรียนไปทำไมเนาะอะไรเงี้ยคือแบบเรา วันๆผมทะเลาะกับคอมถูกต้องป่ะฮะแล้วแบบโอ้ยโอเคมีไปทำไมเนาะโอเคฮะเราต้องการปุ่มอีกสองปุ่มฮะซึ่ง button นะเรามีหินน่าจะมีหินละมั้งน่าจะมีแหละฮะน่าจะมีเรามีหินโอเคนะฮะก็เอาหินมาแบบนี้แล้วเราก็แบบนี้ปุ๊บได้เป็นปุ่มสองปุ่มป๊อกป๊อกต้องการอะไรฮะต้องการสายไฟ Y คลิกไหนดูสิฮะ W คิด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  K I T เรามีสายไหมไม่มีสายไฟ ขี้เกียจทำจังเลยโอเคเริ่มจากการทำสาย redstone แบบนี้อ่าฮะแล้วเราก็จะต้องทำสายอลูมิเนียมแบบนี้อ่าฮะแล้วเอาสองอย่างนี้มาโซเดียมมาคอมแบบนี้อ่าฮะได้สายไฟแล้ว โอเคฮะเราก็สามารถทำแบบนี้เสร็จแล้วเออเกลียดจังเลยเสร็จแล้วครับอุปกรณ์อะไรไม่รู้ฮะขอลองวางดูสิวับนะฮะคลิกขวาแล้วเกิดอะไรขึ้นชวบ อู้มันคืออุปกรณ์น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างที่ว่าเออบางคนอาจจะแบบรู้แล้วพี่มันน่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างไม่น่าพูดเนาะมันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าแบบใช้ในการแบบประกอบเออบางสิ่งบางอย่างเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นป่ะฮะมันมีแบบบลูพินใช่ไหมเออน่าสนใจโอเคฮะยังไงก็ตามครับแล้วของรางวัลครับวับอ่ายา quest ต่อไปฮะนั่นก็คือ Hardened Thruster ฮะโอเคฮะมันคือไอเทมอะไรก็ไม่รู้ครับลองดูสูตรวิธีการ craft นะฮะก็คือต้องใช้แผ่นอินวาแบบนี้ใช่ไหมเรามีแผ่นอินวาอยู่แล้วไม่มีปัญหาฮะนี่มันต้องการแมวอะไรเนี่ย Steel Mechanical Component อ่ะ ซึ่งวิธีการทำก็คืออ่าฮะดูสูตร craft กันอีกรอบหนึ่งนะฮะต้องการแผ่นแบบนี้แล้วไอ้เจ้าแผ่นไอ้ก้อนอันนี้เนี่ยฮะมันก็จะต้องทำแบบนี้ เออซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งโอเคครับเราก็ได้ไอ้เจ้าก้อนอันนี้มาแล้วอ่าฮะเราก็ทำอันนี้ปั๊บเสร็จมาแล้วฮะหนึ่งอันฮะโอเค แต่ว่ามันต้องการทั้งหมดสองอันฮะเราก็ทำโว้ย เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงเสียงอะไรวะ โอ้โหตกใจหมดเลยเสียงปลาโลมาผมคือเข้าใจไหมเสียงแบบปื๊ดแบบนึกว่าแบบโอ้โหแบบพลังงานนิวเคลียร์มาขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ยโอ้ยตายตายตายเจ้าปลาโลมาตีตายเลยนี่ปะโถมาทำเราตกใจไอ้เจ้าตุดหมึกไหนอยู่ไหนเนี่ยใช่ไหมปลาโลมาป่ะฮะ มาส่งเสียงอะไรแถวนี้ฮะฮะฮัลโหล อู้ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไมปลาโลมาตาย What ปลาโลมาติดหล่มอะไรอ่ะฮะเสียงฉลามเหรอคือปลาติดบั๊กหรือฉลามเหรอเนี่ยเห็นป่ะฮะเนี่ยดูดูดูซากปลาดู น่าจะบั๊กหรือไม่ก็มีสัตว์ประหลาดอะไรอยู่ข้างบนป่ะฮะน่ากลัวมอดนี้มันมีอะไรกันเนี่ยคงไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรใช่ไหม อู้ปลาฟรีโอเคฮะมาทำกันต่อแล้วกันครับตกใจครับแหมมีสิ่งมีชีวิตมาขัดขวางเรานะฮะรับของรางวัลนะครับทาดา Pick up and go นี่คืออะไรฮะมันสามารถเอามาใส่ได้ไหมหรือเราสามารถคลิกขวาได้ไหมปึ๊บอ่าเดี๋ยวโซนอีกนะฮะโอเครับของรางวัลฮะได้แผ่นตะกั่วโอเค ตัวนี้ของในตัวเราเริ่มรกแล้วนะ <laughs> ในเกมเนี่ยฮะโอ้ของในตัวเยอะมากฮะฝากของไว้ตรงนี้แป๊บนึงฝากไว้ก่อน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 และจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะนั่นก็คือสีเมานั่นเองฮะวิธีการทำ <gasps> โอ้โหเห็นสูตร craft แล้วตกใจนี่คือสูตร craft ของมันจริงเหรอเนี่ยอ่าโอเคครับอ่าอันนี้เราเราทุบออกนะฮะคือมันเป็นส่วนหนึ่งของการ craft ฮะไม่ต้องวางฮะตอนนี้เราขาดอะไรบ้างเนี่ยขาดบันได <laughs> อ่าโอเคครับเราไปทำบันไดแป๊บหนึ่งแหมสูตร craft ต้องใช้บันไดด้วยนะเนี่ยฮะมหัศจรรย์เหลือเกิน S T A I R คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ อ่า stone ธรรมดาแป๊บนึงฮะคือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันนั้นรักเธอโอ้ยของไม่พอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดโอเคเอาบันไดมาแค่อันเดียวก็พอนะฮะเกะกะอ่าฮะไหนดูซิขาดอะไรอีกฮะขาดขาดขาดคันโยกวิเศษนะฮะอู้โอเคฮะมันจะต้องใช้คันโยกอะไรเนี่ย cabinet plate แอร์ขี้เกียจจังเลยโอเคฮะเราก็ได้แผ่น cabinet มาเรียบร้อยแล้วอ่าฮะเอามารวมกับ stick แบบนี้โอเคครับได้สวิตช์หันษามาเรียบร้อยฮะซึ่งสวิตช์อันนี้เนี่ยฮะมันก็สวิตช์เหมือนแบบสวิตช์ redstone ธรรมดานั่นแหละแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่แบบแปลกใหม่ฮะแบบนี้ปุ๊บเห็นป่ะฮะรูปทรงมันก็จะแบบ มันดูแบบมีความโบราณโบราณดีอะไรเงี้ยนะดูสิฮะมันขาดอะไรอีกฮะขาดนี่ขาด capacitor ฮะ capacitor ก็ เห็นสูตร craft แล้วตกใจมากเลย capacitor ก็คือตัวเก็บพลังงานนั่นเองฮะซึ่งตัวเก็บพลังงานก็คือต้องใช้โอ้ยมี copper อะไรเนี่ย copper แบบนี้โอ้โห หนึ่งสองสามสี่เราต้องการ copper แผ่นอีกสี่อันก่อนฮะซึ่งโอ้โหดูสุด craft เห็นแล้วแบบปวดตามากเลยฮะนี่ฮะต้องการ copper สี่อันแบบนี้โอเคเราได้ sheet metal มาเรียบร้อยฮะแล้วเราก็มา craft แบบนี้เอ้ยดูฮะของเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยดูดิโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยเนี่ยโอเคฮะตอนนี้ผมได้เตรียมของทำแบตเตอรี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกว่าแบตเตอรี่จะทำเสร็จดูนะมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนี่เห็นป่ะฮะสายไฟใช่ไหมอ่าไอ้เจ้าอลูมิเนียมอลูมิเนียมไอ้เจ้าอลูมิเนียมเนี่ยฮะไอ้เจ้าสายอลูมิเนียมนี่ก็ต้องเอามาทำแบบนี้อ่าทำเป็นแผ่นอ่าไปรบกวนคุณหนูอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าสาย redstone อ่ะนี่เป็นไม้ชนิดพิเศษอีกอ่ะทำไปไอ้เจ้าอุปกรณ์อันนี้อ่ะ copper ใช่ไหมฮะสายทองแดงอ่ะก็ทำไปนะฮะเอาพูดมากกันเนี่ยฮะเสร็จแล้วครับ ขาดอะไรอ่ะขาดอะไรขาดอะไรขาดอ๋อ ขาดสารตะกั่วจะบอกว่าสารตะกั่วก็ไม่ใช่คือตัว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 เชื่อมอ่ะเออตัวตัวประสานตัวบัดกรีอ่ะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรซึ่งไอ้เจ้าตัวบัดกรีเนี่ยฮะเราสามารถซื้อได้ในตรงนี้ฮะนี่ฮะตรงนี้ตัวน้ำบัดกรีอยู่ไหนเอ่ยติ๊กตอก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 อ่านี่ฮะมีค่าห้าบักนะฮะห้าบักนี่ฮะเรามีห้าบักพอดีเลยนะฮะก็กดตรงนี้ฟับแล้วก็ฟับฟึบโอเคนี่ฮะเราก็ได้ไอ้เจ้าน้ำบัดกรีมาเรียบร้อยครับใส่เข้าไปเลยวับโอเคแบตเตอรี่ <laughs> กว่าจะเสร็จเนาะโอเคฮะแล้วก็ยานของเราครับขาดอะไรเนี่ยฮะขาดโอ้ยขาดแผ่นขาดแผ่นกับขาดกระจกโอเคและก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอือจะขาดอะไรอีกอะฮะ ขาดอะไรขาดอะไรขาดอะไรขาดโอ้ขาดไอ้เจ้าน้ำอันนี้อีกแล้วนะฮะ solder โอ้โหต้องใช้ตังค์อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ใช้ตังค์เยอะมากเลยฮะโอเคครับทอนมาหน่อยแล้วกันฮะโอเค อ่าแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมอ่าฮะโอ้ quest นี้ต้องใช้ตังค์ด้วยนะเนี่ยฮะโอเคครับใส่เข้าไปปั๊บแล้วก็เย้ ซีเมาส์เสร็จเรียบร้อย โอ้ไหนลองวางดูสิฮะมันจะเป็นยังไงปึ๊บ ว้าว ใหญ่โคตรนะฮะโอเคฮะมันมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยแป๊บหนึ่งนะปึ๊บแบบนี้อ๋อเดี๋ยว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 ว้าว สุดยอดโอเคฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีพลังงานนะฮะเรายังไม่มีไฟฟ้าดังนั้นก็เก็บไว้ก่อนแบบนี้โอเคฮะมันก็กลับมาภายในตัวของเราเจ๋งอ่ะ <laughs> น่าตื่นเต้นแต่ว่าอันนี้เนี่ยฮะมันยังไม่มีแบตเตอรี่โอเคป่ะเราจะต้องทำแบตเตอรี่ให้มันด้วยฮะซึ่งแบตเตอรี่ก็เกือบเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวรับของรางวัลวับอ่า โอเคฮะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ฮะซึ่งแบตเตอรี่สามารถทำง่ายไหมโอ้ยทำง่ายมากเลยแหละนะฮะบอกเลยทำง่ายมากนะฮะเพราะอะไรไอ้เจ้าเรือดำน้ำเนี่ยทำยากมากส่วนแบตเตอรี่อันนี้ทำง่ายมากโอเคฮะเราก็ทำแบบนี้อ่าฮะอ่ะสาย redstone แบบนี้อ่าฮะโอเคฮะแบตเตอรี่ฟาบฟาบเย้เราจะได้ใช้งานกันเรียบร้อยครับซึ่งไอ้เจ้าแบตเตอรี่อันนี้นะฮะมันใช้งานได้นานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเราจะต้องลองดูซิแป๊บหนึ่งนะฮะติ๊ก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 รับของรางวัลอ่าฮะยี่ลูกธนูถุย <laughs> มีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วเนี่ยฮะตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองไปแว้นเรือกันดีกว่าฮะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันโอเคป่ะฮะเริ่มต้นฮะเก็บขยะในตัวตรงนี้ให้หมดก่อนฮะเก็บขยะตรงนี้ก่อนอ่าฮะเก็บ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 ให้หมดนี่ฮะโอ้โหของในตัวเยอะจริงๆแล้วมีอะไรกันอ่าธนูฮะใช่ใช่ใช่เราแบบเผื่อจะไปยิงฉลงฉลามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะธนูอ่าธนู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 อ่าธนูก็มีอยู่แล้ว ตาถั่วแล้วก็ชุดใส่ ปึ๊บแบบนี้อ่านี่ฮะมันเป็นเทคนิคหนึ่งฮะก็คือถ้าเกิดสมมติเราใส่ชุดเกราะอย่างนี้อยู่ใช่ไหมถ้าเรากดชิปคลิกขวาฟึบเอ๊ะเห็นป่ะฮะอย่างเงี้ยง่ายกว่าตั้งเยอะคือทำไมเราจะต้องมานั่งใช้ไอ้เจ้าอุปกรณ์อันนี้ด้วยใช่ป่ะไอเนี่ยใช้ยากแล้วเราต้องมานั่งจำด้วยว่าช่องไหนคืออันไหนนี่ฮะ armor stand ดูเท่ดูดีถูกต้องป่ะฮะอยากใส่ใช่ไหมกด shift คลิกขวาวับแฮ่ผมมีจมูกเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราถอดปุ๊บปุ๊บอ่าผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบ <laughs> โอเคครับใส่แบบนี้ฮะเราลงไปกันเลยไหมเราลงไปกันเลยแล้วกันฮะหวังว่าคงจะไม่มีฉลามแหละมั้งเนาะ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 สวัสดีฮะคุณฉลามเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีฉลามอยู่แถวนี้ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะปลอดภัยไปก่อนเออโอเคฮะแถวนี้ไม่มีฉลามจริงๆใช่ไหมไม่มีจริงๆเนาะไม่มีจริงๆเนาะโอเคครับปลอดภัยฮะเริ่มต้นฮะเราจะวางตรงนี้อ่าฮะโอเคฮะแล้วก็ให้กดชิปคลิกขวาแล้วใส่แบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้แล้วเราก็ โอ้โห วสุดยอด แล้วเห็นป่ะฮะเราสามารถหายใจภายในพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยเห็นป่ะเราสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้เราอยากจะไป Nether ใช่ไหมนั่งเรือไปแป๊บเดียวครับแป๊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 บแลมเป็ดอ่ะโอ้โหเฮ้ยนี่มันขึ้นที่เร็วมากเลยเนี่ยเร็วกว่าแบบมานั่งว่ายน้ำเองอีกตั้งหลายเท่านะฮะโอ้เกม lag เว้ยโอเคฮะเห็นป่ะฮะเคลื่อนที่เร็วจะตายดีจะตายหายใจใต้น้ำได้ด้วยแต่ตอนนี้แบตของเรามันก็เนาะยังไม่มีที่ชาร์จนะฮะถ้าสังเกตดูดีๆด้านขวาล่างมันจะมีบอกอยู่ใช่ไหมว่าเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่าข้างนอกเนี่ยฮะอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะข้างนอกนี่แบบโอ้โหสิบองศาอุ้ยลงเรือทำไมเข้าไปใหม่ปะโถเออถ้าเกิดจะลงเรือก็คือกดชิปนั่นเองฮะเข้าใจแล้วฮะโอเคครับว้าวดีจังเลยหายใจใต้น้ำได้ด้วยสวัสดีครับคุณฉลามสวัสดีครับ ตามเราไม่ทันดีโอ้ยวายลงเรือทำไมล่ะโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าไปลองดีกับฉลามฮะไม่ดีนะฮะเฮ้ยมีความสุขมากได้นั่งเรือแล้ว น้ำตาจะไหล ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะเราลงเรือตรงนี้แป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดเราขับมาตรงนี้อ่าลงจอดอย่างนุ่มนวลเอ้ยแป๊บหนึ่งนะเราสามารถขับขึ้นไปขึ้นไม่ได้หรอก โอเคฮะเราก็แบบนี้โอเค ชีวิตดีดีเย้ และถ้าเกิดสมมุติเราซนอีกนิดหนึ่งขออนุญาตซนหน่อยฮะถ้าเรามาวางไว้บนบกแบบนี้ปึ๊บแล้วเราขึ้นมันสามารถถ่ายได้ไหมมันถ่ายได้ที่ไหนล่ะ <laughs> โอเคครับเป็นอะไรที่อารมณ์ดีมากเลยนะฮะเรือดำน้ำของเราฮะก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบายเบื่อซีรีส์โลกนี้มีแต่ทะเลกันแล้วหรือยังฮะลองคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างได้เลยฮะและถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย